หลังจากรับทราบรายงานการแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมตามที่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการดำเนินการขยายผลโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตหรือนิคมอุตสาหกรรมจะนะจังหวัดสงขลานำเสนอแล้วนายกรัฐมนตรีสั่งการผ่านที่ประชุมครม.ให้จัดทำการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์หรือ เอส อี เอ ค่ะ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่านายกรัฐมนตรีมีข้อกำชับไปถึงความโปร่งใส แล้วก็เน้นย้ำให้สื่อสารสร้างความเข้าใจรับฟังข้อเสนอของภาคประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มจะนะรักถิ่นพร้อมมอบหมายให้ทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงบประมาณและกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกันจัดทำ เอส อี เอ ขณะเดียวกันก็ขอให้หน่วยงานอื่นๆนั้นรอการดำเนินการออกไปก่อนค่ะ
ทั้งนี้นะครับก่อนเลิกการประชุมครม.นะครับท่าน สุพัฒนพงศ์นะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้รายงานในครม.นะครับว่า ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอาทิสภา เศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับสำนักงบประมาณกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับร่วมกันจัดทำ เอส อี เอ โดยให้รับข้อเสนอจากภาคประชาชน เครือข่ายของจะนะนะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งขณะนี้ก็มีการดำเนินการอยู่นะครับขณะเดียวกันนะครับก็ขอให้หน่วยงานอื่นๆรอการดำเนินการออกไปก่อนนะครับ
ในมุมคำว่าชะลอของรัฐบาลเนี่ยมีสองปัจจัยครับท่านผู้ชมหนึ่งก็คือมติครม.ให้ชะลอการดำเนินการโครงการจะนะออกไปก่อน สองก็คือรับทราบการแก้ไของค์ประกอบโครงการในการจัดทำ เอส อี เอ ซึ่งนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะยอมรับและพอใจนะครับแล้วก็เชื่อว่าประชาชนน่าจะร่วมที่จะพิจารณาร่วมกันครับ
ทำผมคิดว่ามันน่าจะ น่าจะเป็นที่รับได้และพึงพอใจนะครับ
คือการชะลอโครงการไว้ก่อน
หลายหลายหลายฝ่ายมองว่ารัฐบาลพยายามที่จะยื้อเวลาไปเรื่อยๆ
คงไม่ละครับผมคิดว่านี่ก็มันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะนะแล้วก็ก็มีข้อเสนอจากทุกฝ่ายเมื่อกี้ก็มีกลุ่มสนับสนุนเข้ามาเหมือนกันเราก็รับข้อเสนอไปพิจารณารวบรวมดู นะครับ แล้วก็สิ่งที่ ที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้มันเป็น สอดคล้องกับสิ่งที่เหมาะสมเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการ จริงๆเขาก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะยังสื่อสารกันได้ไม่ครบถ้วน
ชาวบ้านบางส่วนวันนี้ยังรวมตัวกันที่ลานกิจกรรมสวนกงอำเภอจะนะนะคะติดตามการชุมนุมของกลุ่มจะนะรักถิ่นที่ทำเนียบรัฐบาลก็แสดงปฏิกิริยาผิดหวังกับผลการประชุมครม.เพราะยังคงเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปและส่วนหนึ่งบอกว่าเตรียมจะเดินทางเข้ามาสมทบกับกลุ่มใหญ่ในกรุงเทพด้วยนะคะและแม้นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่วันพรุ่งนี้ชาวบ้านบางคนก็เห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมายื่นหนังสือแล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ยากด้วยเพราะว่าเวลานี้มีการซ้อมแผนรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้น มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ไปรับทราบสถานการณ์ความไม่สงบเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและอาจจะเข้ารับฟังรายงานสรุปการดำเนินโครงการจะนะจากสอบต.และข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งซ่อมสสที่กำลังจะมีขึ้นก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ